ชาวเน็ตแห่เปิดวาร์ปเพื่อนเข็มและโย โยงเป็นสาวมอม้าทำชีวิตครอบครัวหนิงจินพัง จากกรณีหนิง ปณิตาออกมาเปิดใจถึงปัญหาชีวิตคู่กับจิน จรินทร์ในรายการคุยแซ่บโชว์ โดยในตัวอย่างรายการมีประโยคที่หนิงพูดบางส่วนบอกว่าจุดตั้งต้นหนิงไม่ได้ผิดแต่จุดจบหนิงเป็นคนผิดทุกครั้งโดยมีคำถามจากธัญญาอีกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไปมีผู้หญิงคนอื่นโดยที่เราก็ยังอยู่ในสถานะที่เป็นภรรยาอันนี้หนิงรับได้ไหมมีประเด็นมือที่3กัดกินครอบครัวก็มีประโยคที่หนิงเล่าว่าหนิงไม่ได้เป็นคนรับรู้เรื่องนี้คนที่เป็นคนรับรู้เรื่องนี้ก็คือลูกหนิงเป็นคนรู้เรื่องนี้แล้วมาเล่าให้หนิงฟังโดยพบว่าผู้หญิงที่เข้ามาเขย่าชีวิตครอบครัวของหนิงและจินเป็นเพื่อนสนิทของนักแสดงคนดังเข็มรุจิลาซึ่งล่าสุดสาวเข็มเองก็ยอมรับลำบากใจกับเรื่องดังกล่าวให้ไปเคลียร์กันเองทั้งนี้ในโลกออนไลน์ได้พากันเปิดวาร์ปเพื่อนข้างกายของนักแสดงสาวเข็มรุจิราและโยยศวดีโดยมีการแชร์ภาพสาวร่างเล็กที่ควงคู่สามีนางร้ายเปิดหน้าแถมประวัติสาวสวยมอม้าทั้งยังให้ข้อมูลเคยแต่งงานมาแล้ว